ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระศาสดาพระองค์ตรัสว่า แม้นพระองค์จะล่วงลับไปแล้ว พระองค์ให้ใช้ ธรรมะและวินัยเป็นศาสดาแทน ชาวพุทธที่ไม่รู้ คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จึงคิดเอาเป็นรูปปั้นมั่งอะไรบ้าง เป็นศาสดา ส่วนรูปปั้นนั้นที่ปั้นขึ้น ก็เพียงระลึกถึงพระศาสดา แต่รูปปั้นนั้นไม่สามารถที่จะ ดลบันดาลหรือสอนอะไรใครได้ เพราะฉะนั้นการกราบไหว้รูปปั้น ที่จะให้รูปปั้นนั้นดลบันดาลอย่างนั้นอย่างนี้ได้ จึงเป็นศิลปตปรามาส เป็นสังโยชน์ข้อที่สาม พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรา มีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้น จะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขาภิกษุพวกนั้นจะเป็นผู้อยู่ในสถานะ อันเลิศ ที่สุดแล อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์ เราขอกล่าวย้ำกับเธอว่า เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายของเราเลย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์สุขแก่มหาชน เพื่อความเอ็นดูแก่โลกเพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุข ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จงแสดงธรรมให้งดงามในเบื้องต้น งดงามในท่ามกลาง งดงามในเบื้องปลาย ให้เป็นไปพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง สัตว์ทั้งหลายที่เป็นพวกมีธุลีในดวงตาแต่เล็กน้อยก็มีอยู่ สัตว์พวกนั้นย่อมเสื่อมจากคุณที่ควรได้เพราะไม่ได้ฟังธรรม สัตว์ผู้รู้ทั่วถึงธรรมจะมีเป็นแน่ ภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ น้ำตาที่หลั่งไหลของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมา คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ เพราะประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจนั่นแหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย ภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเราสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึง เพราะไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจสี่อย่าง เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงต้องท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนาน ถึงเพียงนี้ สูตรพระนางมณิกาเอาหนุ่มๆนอก สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแล พระนางมณิกาเทวีเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายถวายอภิวาทแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้ มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ มาตุคามแปลว่าผู้หญิง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดู แต่เป็นคน มั่งคั่ง มีทรัพย์มากมีโภคทรัพย์มากและสูงศักดิ์ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณอันงามยิ่งนัก แต่เป็นคนยากจน ขัดสนทรัพย์และต่ำศักดิ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิว งามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนพระนางมานิกา มาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระดากกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความร้าย ความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ไม่ให้ทานคือข้าวน้ำยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของผู้อื่น เกียรติการตัดรอนผูกความริษยาถ้ามาตุคามนั้นจุติจุติแปลว่าตาย ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูทั้งเป็นคนยากจนขัดสนทรัพย์ และต่ำศักดิ์ ดูก่อนพระนางมณิกามาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความร้าย ความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่เขาเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำยวดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปไร้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และไม่เป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และบูชาของผู้อื่น เกียรติกันไม่ ไม่เกียรติกันไม่ตลอดเอาอ่านผิดได้ไหม
กีดกันกีดกัน
ขออภัย ดูก่อนพระนางมาริกามาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจ ให้ปรากฏ แต่เขาเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะ และพราหมณ์ และไม่เป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้และบูชาของผู้อื่น ไม่เกียจกันไม่ตัดรอนไม่ผูกความริษยาถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูแต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ ดูก่อนพระนางมานิกา มาตุคามบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้นมากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ แต่เป็นผู้ไม่ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะ ความเคารพความนับถือการไหว้ และการบูชาของผู้อื่นเกียรติการตัดรอนผูกความริษยาถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณ งามยิ่งนักแต่เป็นคนเข็ญใจยากจนขัดสนและต่ำสัก ดูก่อนพระนางมณิกา มาตุคามบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้นมากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนักทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ ดูก่อนพระนางมณิกานี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูทั้งเป็นคนเข็ญใจและยากจนขัดสนและต่ำศักดิ์ อันหนึ่งนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูแต่เป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ นี้แลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวงามยิ่งนัก แต่เป็นคนเข็ญใจยากจนขัดสนและต่ำศักดิ์ อันหนึ่งนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้มีรูปงามน่าดูน่าชมและประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พระนางมาริกาเทวีได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในชาติอื่นชรอยหม่อมฉันจะเป็นผู้มักโกรธ มากไปด้วยความแค้นใจ ถูกว่าแม้นเล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ ในบัดนี้หม่อมฉันจึงมีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูแต่ในชาติอื่นหม่อมฉันคงได้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟบัดนี้หม่อมฉันจึงมี หม่อมฉันจึงเป็นคนมีมั่งคั่ง บัดนี้หม่อมฉันจึงเป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมาก ในชาติอื่นหม่อมฉันคงจะมีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพความนับถือและการไหว้การบูชาของผู้อื่น ไม่เกียดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกความริษยาในบัดนี้หม่อมฉันจึงมีศักดิ์สูง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็นางกษัตริย์บ้างนางพราหมณีบ้างนางข้าบดีบ้างมีอยู่ในราชสกุลนี้หม่อมฉันได้ดำรงความเป็นใหญ่ยิ่งกว่าหญิงเหล่านั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตั้งแต่วันนี้ เป็นต้นไป หม่อมฉันจะไม่โกรธไม่มากไปด้วยความแค้นใจถึงว่า ถึงถูกว่ากล่าวมากก็จะไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ จะให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและประทีปโคมไฟแก่สมณะ หรือพราหมณ์ จะไม่มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพ ความนับถือการไหว้และการบูชาของผู้อื่น จะไม่เกียดกันไม่ตัดรอนไม่ผูกความริษยาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก ขอพระผู้มีพระภาคขอพระผู้มีพระภาคโปรดจำหม่อมฉันว่าเป็นอุบาสิกาผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็สิว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาษิตของพระองค์ไพเราะนัก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีป